หลายคนนะคะถามพี่เข้ามา เกี่ยวกับ ทุนการศึกษานะคะที่ มหาวิทยาลัยเนาะเพราะว่า พี่ก็ present ตัวเองออกไปนะคะว่าเป็นนักเรียนทุนนะคะแล้วก็ได้ รับทุนมาหลายทุนมากในชีวิตนี้นะคะเพราะว่า ไม่ใช่เพราะว่าพี่เป็นคนเก่งอะไรนะคะแต่ว่า เพราะว่าพี่ได้ส่วนใหญ่พี่จะได้รับทุนประเภทแบบด้อยโอกาส <laughs> ขาดแคลนอะไรอย่างนี้นะคะ หลายคนที่เป็นเหมือนพี่ในอดีตนะคะคือว่าเราอาจจะแบบขัดสนเรื่องทุนทรัพย์เนาะหรือว่าเราอยากได้ทุนนะคะคลิปนี้มีคำตอบสำหรับน้องๆที่อยากจะได้ทุนค่ะ ขั้นแรกนะคะก็ให้เราสำรวจตัวเองก่อนเนาะว่าเราเป็นคน เรียนในระดับไหนนะคะคืออาจจะเป็นคนเรียนดีได้ 4.00 เลยหรือว่าจะเป็นคน เรียนแบบกลางๆนะคะระหว่าง 3.5 ถึง 3.7.8 อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ลำดับ แรกคือประเมินตัวว่า ความรู้ทางวิชาการ เรามีแค่ไหนนะคะ ลำดับที่2ความรู้ทาง ทักษะทางวิชาชีพ เราทำกิจกรรมอะไรบ้าง เรามีจุดเด่นหรือว่าช่วยเหลือสังคมหรือว่ามีการทำงานร่วมกับผู้อื่นยังไงนะคะส่วนใหญ่เนี่ย เด็กนักศึกษาทุนเนี่ยเขาจะให้คนที่ทั้งเรียนเก่งแล้วก็เป็นนักกิจกรรมด้วยนะคะเพราะว่าเขามองว่าคนที่ทั้งเรียน เก่งด้วยโอเคเรียนใช้ได้แล้วก็เป็นนักกิจกรรมด้วยคือคนนี้มีอนาคตเพราะว่า ในมุมมองของคนให้ทุนนะคะเขาจะมักจะคิดว่ามันไม่มีประโยชน์นะถ้าเกิดเรียนเก่งอย่างเดียวแล้วเห็นแก่ตัวเรียนเก่งอย่างเดียวแล้วไม่สามารถเอาสิ่งที่ตัวเองเข้าใจหรือว่าได้รับประสบการณ์มาเนี่ยมาถ่ายทอดให้คนอื่นได้หรือว่ามีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นในเชิงต่างๆดังนั้นเขาจึงอยากได้คนที่เรียนเก่งแล้วเอาการเรียนเนี่ยไปใช้ประโยชน์ไปตอบแทนสังคมได้บางทุนเนี่ยเขากำหนดไว้เลยนะคะว่า บัณฑิตที่จบไปเนี่ยคุณอาจจะไม่ต้องใช้ทุน แต่จุดมุ่งหมายของผู้ให้ทุนคือคุณต้องตอบแทนสังคมคุณต้องช่วยเหลือคนอื่นคุณต้องมีจิตสาธารณะคุณต้องมี service mind คุณต้องออกไปสร้างคุณค่าให้กับผู้คนให้ได้มากที่สุดสมกับที่ ทุนที่คุณได้รับไปฟรีๆนะคะ ดังนั้นแล้วให้เราสำรวจตัวเองว่าการที่ ผลการเรียนเราเป็นยังไง ถ้าน้องที่มีผลการเรียนที่อาจจะไม่ได้เป็นที่หนึ่งของโรงเรียนนะคะก็ไม่ต้องหมดกำลังใจเพราะว่า แต่ละคนเนี่ยจะมีจุดเด่นแตกต่างกันนะคะเราก็สามารถที่จะพัฒนาตัวเองให้ทำกิจกรรม ตามที่ตัวเองถนัดก็ได้ ประกอบกันนะคะ ทุนการศึกษาก็จะมีหลายรอบค่ะ ส่วนใหญ่ถ้าพี่แนะนำนะคะพี่แนะนำทุนประเภทยื่นความสามารถพิเศษ เช่นพวกทุนกีฬาทุน เรียนดีกิจกรรมเด่นทุนทำสาธารณประโยชน์เพื่อสังคมอะไรเงี้ยทุน ครูคืนถิ่นทุนแพทย์ชนบทอะไรเงี้ยที่เป็นคุณสมบัติพิเศษค่ะก็เราก็ยื่นไปเลย ถ้าเกิดเรามีคุณสมบัติตามที่ เกณฑ์เขาต้องการนะคะ แต่เทคนิคในการเตรียมตัวก็สำคัญเช่นกันค่ะ มันทุกอย่างมันคือกลยุทธ์หมดเลยนะคะน้องๆการที่จะยื่นทุนทุนหนึ่งเนี่ยคือมันจะต้องเตรียมตัวอย่างน้อยประมาณ3ปีเตรียมตัวในที่ก็คือเตรียมตัวทำกิจกรรมเตรียมตัว วางแผนผลการเรียนนะคะ คือพี่เคยเจอเพื่อนคนหนึ่ง เขาเป็นคนที่เรียนเก่งมาก แต่ เขาไม่ค่อยทำกิจกรรมอะไรเลยที่เป็นที่โดดเด่นนะคะแต่พี่เนี่ยพี่เป็นคนเรียนกลางๆนะคะเป็นคนที่เรียนไม่ได้เก่งอะ เป็นคนแบบกลางๆอะแล้วก็แต่ว่าพี่ชอบทำกิจกรรมก็คือทั้งเรียนและกิจกรรมเนี่ยมันเอามา balance กันแล้วก็กลายเป็นตัวเราเวลาเรายื่นสมัครทุนเนี่ยมันทำให้ คนที่จะให้ทุนเราหรือกรรมการสัมภาษณ์มองออกว่าคนนี้เขาเรียนกลางๆนะแต่ว่าเขาเข้ากับคนอื่นได้เขาสามารถเอาความรู้เนี่ยไปถ่ายทอดให้กับคนอื่นได้โอเคคนนี้ มีประโยชน์ในอนาคตดังนั้นก็คือสมควรจะได้รับทุน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะน้องๆมันไม่ได้มีปัจจัยแค่ว่าเรียนดี ทำกิจกรรมแล้วเราจะได้ทุนนะคะมันเป็นเรื่องของ การนำเสนอตัวเองกับคณะกรรมการด้วย เกี่ยวกับการสอบสัมภาษณ์เกี่ยวกับการ present ตัวเองเกี่ยวกับการแสดงวิสัยทัศน์และความสามารถในการชิงตอบคำถามชิงทุนนะคะส่วนใหญ่เนี่ยเท่าที่พี่เห็นเนี่ย เขาจะให้เขียนเรียงความ ไปก่อนเป็นการคัดกรองเบื้องต้นถ้าเกิด เรียงความเราโอเคเขาถึงจะเรียกเราไปสัมภาษณ์ ดังนั้นแล้วเนี่ยน้องที่วางแผนที่จะได้รับทุนนะคะน้องต้องวางแผนทั้ง วิชาการแล้วก็ทักษะทางวิชาการก็คือว่าอาจจะเรียนเก่งแล้วก็ต้องแสดงให้เขาเห็นด้วยว่าเอาความเก่งของคุณน่ะมาเป็นประโยชน์ต่อคนอื่นได้ยังไง อย่างเช่นพี่ขอยกตัวอย่างน้องคนหนึ่งที่เป็นรุ่นน้องใน ที่รับทุนนะคะ น้องคนนี้ก็เรียนประมาณ 3.7 อ่ะก็ถือว่าสูงแต่ว่าเป็นโรงเรียนต่างจังหวัดเนาะ แต่ว่า กิจกรรมที่เขาทำนะคะ คือที่บ้านเขาอ่ะมีปัญหา เรื่องฐานะ และกิจกรรมที่น้องคนนี้ทำก็คือทำงานพิเศษเพื่อหารายได้ คือเขาไม่ทำกิจกรรมวิชาการในโรงเรียนนะแต่เขาทำงาน คือเขารู้จักแบบออกไปหารายได้ โอเคโปรไฟล์เขา2อย่างประกอบกันแล้วนะก็คือ1เป็นคนเรียนกลางๆ2เขารู้จักหารายได้ด้วยตัวเองตั้งแต่ยังเด็กคือเขาไม่ได้หวังแค่พึ่งคนอื่นหรือว่าหวังว่าจะขอใครโอเคเขามี2อย่างประกอบกันแล้วนะอันที่3เวลาเขามาสัมภาษณ์เขา present กับกรรมการว่าเขาอยากเป็นนักธุรกิจ มันขนลุกอะขนลุก <laughs> คือมันเจ๋งตรงที่ว่า สิ่งกิจกรรมที่เขาทำอ่ะมันสอดคล้องกับเป้าหมายของเขาก็คือเขาบอกว่า เขามีความฝันว่าอยากจะเป็นนักธุรกิจเขาอยากจะทำธุรกิจเขาเลยเลือก เรียนคณะอะไรที่มันไม่ได้วิชาการจ๋านะเป็นแนวแบบศิลปกรรมศาสตร์สิ่งทออะไรสักอย่างอ่ะเป็นแนวแบบออกแบบเสื้อผ้าอะไรเงี้ย แล้วปรากฏว่าน้องคนนี้ได้ทุนเพราะว่า มันสอดคล้อง สิ่งที่เขาทำอ่ะมันสอดคล้องกับเป้าหมายของเขาอ่ะคือเขาเรียนกลางๆเขาไม่ได้เก่งแบบไบรท์หรือว่าเป็นอัจฉริยะนะเขาไม่ได้แบบโดดเด่นเขาเป็นคนกลางๆแต่สิ่งที่เขาทำคือเขาหาเงินเอง และเขามี mindset ว่าอยากทำธุรกิจเขาจึงไปทำงานแล้วเขาบอกว่าการที่เขาไปหาเงินเนี่ย เขารู้จักใช้เงินรู้จักบริหารเงินแล้วก็รู้จักสังเกตด้วยว่าในอนาคตถ้าเขาจะทำธุรกิจน่ะเขาจะทำยังไงแต่ตอนเนี้ยตอนที่เขาเป็นเด็กอยู่เขายังไม่มีทุน เขาจึงต้องไปทำงาน แล้วก็หาประสบการณ์ด้านธุรกิจ แล้วก็ได้เงินด้วยเลี้ยงชีพได้ด้วย พอคณะกรรมการที่สอบสัมภาษณ์ได้ยินวิสัยทัศน์เขาแบบนี้ประกอบกับโปรไฟล์ก็คือทำให้คนนี้ได้ทุนน่ะทั้งที่มันไม่จำเป็นว่าจะต้องเก่งหรือว่า เลิศเลอ perfect อะไรแต่เขา สามารถทำให้กรรมการคนสอบสัมภาษณ์นะคะ เห็นภาพได้ว่าคนนี้ สิ่งที่เขาทำเขาทำเพื่ออะไรสิ่งที่เขาทำเขาทำไปทำไม วันนั้นพี่ก็มีโอกาสได้ไปเป็นเหมือนหนึ่งในคณะกรรมการที่สัมภาษณ์น้องคนนี้เข้ามา ในกองทุนนะคะ ก็ถามว่า แล้วทำไมถึงอยากเป็นนักธุรกิจทำไมถึงอยากทำธุรกิจ เพราะเขามองว่าการทำธุรกิจน่ะมันจะช่วยคนอื่นได้เยอะ การทำธุรกิจ ถ้าเกิดเราเก่งอ่ะคือมันเป็นอาชีพที่ไม่มีเพดาน เมื่อไม่มีเพดานมันมีโอกาสที่จะรวย ยิ่งถ้าเรารวยเราก็จะยิ่งช่วยคนอื่นได้เยอะโอ้โหสุดยอดอะแล้วเหตุผลที่2ก็คือการทำธุรกิจมันเป็นการส่งเสริมให้ประเทศชาติเนี่ย พัฒนาทางด้านเศรษฐกิจ ให้ GDP ผลิตภัณฑ์มวลรวมของประเทศเนี่ยมันยกระดับขึ้น และอันที่3เขาบอกว่า ประเทศไทย เป็นประเทศที่กำลังพัฒนาและเขามองว่าธุรกิจแฟชั่นธุรกิจสิ่งทอธุรกิจเสื้อผ้าธุรกิจดีไซน์จะเป็นธุรกิจที่เป็นอุตสาหกรรมส่งออกของประเทศไทย เพราะว่า ของเราเนี่ยมีผลิตภัณฑ์ อย่างเช่นผ้าไหม ผ้าไหม เราสามารถเอาผลิตภัณฑ์ผ้าไหมเนี่ยมาดีไซน์ให้เป็นเสื้อผ้าระดับ high brand อะระดับพรีเมียมอะคือสามเหตุผลที่เขาให้กับกรรมการสอบสัมภาษณ์มันสามารถซื้อใจกรรมการได้และสุดท้ายเนี่ยน้องคนนี้ก็ ไป ได้ทุนไป คือแบบสุดยอดเจ๋งมากๆ ก็สำหรับน้องๆคนไหนนะคะที่ ตอนนี้กำลังขัดสนเรื่องทุนทรัพย์นะคะแล้วก็อยากได้ทุนสามารถปรึกษาพี่ได้พี่สามารถที่จะวางแผนเรื่องกลยุทธ์ เกี่ยวกับการสร้างตัวเองเพื่อที่จะมา present กรรมการ เกี่ยวกับการแสดงวิสัยทัศน์ของเราเวลาสอบสัมภาษณ์นะคะก็ยินดีให้คำแนะนำแบบฟรีๆเลยไม่คิดตังค์นะคะเพราะว่าพี่มองว่า ถ้าเกิดใครที่มาเจอพี่เขาจะต้องโชคดีเขาจะต้องได้รับโอกาสเหมือนอย่างที่พี่เคยได้รับนะคะก็ฝากน้องๆคอมเมนต์ฝากน้องๆติดต่อพี่กลับมานะคะแล้วหวังว่าน้องๆจะเป็นคนที่ได้ทุนแล้วก็ เป็นคนที่ยอดเยี่ยมและสุดยอดเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติต่อไปนะคะขอบคุณค่ะ